ตอนที่สิบสอง ตลอดทางฉันมุดหน้าจมลงไปในเป้ <coughs> บ้าน่า เขาไม่เรียกเขิน เขาเรียกหนีความจริงโว้ย ถ้าอิงเอาหน้าทับกระเป๋าแบบนั้น เดี๋ยวแก้มก็เป็นรอยหรอก ไม่สวยเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เป็นไร พี่ขี้เหร่อยู่แล้ว ฉันตอบ ส่วนอลิสก็ค้านกลับมาว่า ใครว่าล่ะคะ อิงของอลิส สวย น่ารัก น่า <coughs> น่าทนุถนอมจะตายค่ะ จ้ะ พี่นี่แหละ จะตายกับคำหวานของน้องแล้ว เงยหน้าขึ้นมานั่งดีๆเถอะค่ะ จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวแม่กุลจะตกใจว่าทำไมลูกสาวถึงเขินจัง อลิสเงียบไปครู่เล็กๆ ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ฉันเป็นบ้า เงยพรวดขึ้นจากเป้ แล้วเอาหัวโขกกระจกหน้าต่างดังโป๊ก เอ๊ะ หรือว่าอยากให้แม่กุลรู้ว่าอิงกำลังจะพาลูกเขยเข้าบ้าน นอน จะทำแบบนี้กับหัวใจอีปี้มาได้นะ ตายไปแล้วจ้ะ หัวใจอีอิง ตายไปกับคำหยอดของน้องหมดแล้ว กว่าจะได้สติ หัวฉันโขกโป๊กโป๊กกับกระจกอยู่หลายที ใบหน้าสะท้อนจากกระจกมองข้างรถยนต์ เห็นเป็นคนใบหน้าสะสวย ผมยาวรวบไว้บนหัวลวกๆ เพราะผมมันง่าย แล้วก็ขี้เกียจสระผม กระนั้นความงามก็สะท้อนชัดเจน ใบหน้าแดงร้อนผาวๆ ฉีกยิ้มเป็นคนโง่ นั่น ฉันเองแหละ ฉันคนงามที่กำลังโดนรุ่นน้องจีบตรงๆไง อลิสไม่แกล้งอิงแล้ว จะถึงบ้านแล้วค่ะ น้องเอ่ยเพื่อสลายความเงียบบนรถ เป็นฉันหันควับกลับไป ดวงตาเบิกโพลง อลิสแกล้งล้อพี่เล่นเหรอ ไอที่พูดพูดมาเนี่ย ไม่จริงหรอกเหรอ เป็นแค่การหยอกเล่นๆ แกล้งบอกรักให้ได้ใจ อะไรแบบนี้งั้นเหรอ สรุปว่า แค่แกล้งพี่เล่นใช่ไหม อิงพูดอะไรคะเนี่ย อลิสตกใจแต่ไม่ลนลาน เมื่อเห็นว่าดวงตาฉันเต็มไปด้วยความผิดหวัง มือเรียวของน้องตีไฟเลี้ยวเข้าข้างทาง ตรงปากซอยทางเข้าบ้านพอดี อิงพูดอะไรคะ ที่ว่าแกล้ง อลิสหมายถึงทำให้อิงเขินเพิ่มต่างหาก เห็นไหม หัวล้านแดงหมดแล้ว เดี๋ยวก็เจ็บหรอก ไม่ว่าเปล่า อลิสยังยื่นมือมาสัมผัสหน้าผากฉัน ลูบแผ่วเบาจากหางคิ้ว ไล่ลงมาที่วงแก้ม ซึ่งเป็นรอยเล็กน้อยจากการกดทับของกระเป๋า ส่วนเรื่องที่อลิสบอกอิงทั้งหมดอะ อลิสไม่ได้หลอกเลยนะคะ เรื่องจริงทั้งนั้น อลิสรู้สึกกับอิงมากกว่าชอบจริงๆนะ ถ้าเรียกว่ารัก ก็รักมากแหละ รักมาตั้งแต่เด็กเลย ไม่งั้นจะเรียกว่าอิงของอลิสทำไมกันล่ะคะ คุณเคยรู้สึกถึง dead air ไหม บรรยากาศที่จู่ๆเงียบลง มีเสียงรถจากข้างถนนข้างๆลอดเข้ามาเท่านั้น ส่วนในห้องโดยสารรถยนต์ส่วนตัว กลับมีแค่เสียงลมหายใจ กับเสียงดังตึกตักของหัวใจคนสองคน ซึ่งกำลังเต้นเร็วและแรงไม่ต่างกัน <coughs> อลิสกระแอม ใบหูแดงระเรื่อ น่าดูชม น้องพยายามหลบตาฉัน อิง อย่าจ้องแบบนี้ เดี๋ยวอลิสอดใจไม่ไหว ฉันไม่ได้ทำอะไร แค่เบิกตาโตจ้องเข้าไปในดวงตาสีอ่อนของน้องก็เท่านั้น ภาพในตาอลิสสะท้อนเป็นวงหน้าฉันชัดเจน มันกำลังแดงขึ้นเรื่อยๆเฉกเช่นเดียวกัน คนอายุน้อยกว่าลูบแก้มฉันเบาๆ แล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที ทุกที อลิสไม่อดทนแล้วนะ เพราะอิงไม่หยุดมองเอง อลิสขอจูบแก้มได้ไหม อลิสปลายเสียงแผ่วจนแทบจะกลายเป็นกระซิบ เห็นฉันไม่ตอบ น้องน้อยก็พูดขึ้นอีกว่า ไม่ตอบ แปลว่าตกลง ขณะที่ริมฝีปากบางเบี่ยงไปด้านข้าง ลมหายใจร้อนเผาของน้องสัมผัสถูกใบหูฉัน ห่างแค่คืบ อลิสกำลังจะได้หอมแก้มฉัน ทว่าเสียงบีบแตรจากรถคันหนึ่งดังขัดขึ้นมาซะก่อน เราทั้งคู่ในขณะที่กำลังจะใกล้ชิดกันมากๆพลันสะดุ้งโหยง รีบผละออกจากกัน หันหน้าไปคนละทิศละทางโดยอัตโนมัติ เกือบไปแล้ว เกือบทำอนาจารกันกลางถนน รถตำรวจเปิดไซเรนแต่ไม่มีเสียง จอดต่อท้ายรถของเรา ตำรวจหนุ่มหน้าคุ้นนายหนึ่งก้าวเร็วลงมาจากรถ เขาเดินประชิดข้างประตูคนขับ ก้มลงเคาะกระจก ในเวลาเดียวกันกับที่อลิสและฉัน ต่างรีบสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ กลบความประหม่าและลบใบหน้าที่แดงก่ำของตัวเอง สวัสดีครับ อ้าว อิง แฮ่ อ่า สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ โจรอนาจาร ไม่ใช่สิ ฉันทักทายนายตำรวจข้างบ้านกลับ พี่กอล์ฟเป็นพี่ของไอ้กิฟเพื่อนสนิทบ้านใกล้เรือนเคียงของฉันเอง พอย้ายออกมาจากบ้านย่ามาอยู่บ้านหลังปัจจุบัน ก็มีพี่กอล์ฟแล้วก็ไอ้กิฟนี่แหละที่เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ตอนนี้หอยใหญ่กว่าฝาตีนละ ก็ยังสนิทสนมกันเช่นเคย พี่นึกว่าใครตบไฟเข้าข้างทาง ว่าจะถามสักหน่อยว่ารถมีปัญหาหรือเปล่านะ อ้อ คือ จะบอกพี่ก๊อฟยังไงดีวะ ถ้าสารภาพความจริงว่ากำลังจะหอมกันจูบกัน ฉันจะโดนพี่ชายข้างบ้านจับไปขังคุกขี้ไก่หรือเปล่า อืม พอดี อิงนึกได้ว่าจะเอาของท้ายรถนะคะ ก็เลยให้น้องจอดรถก่อนถึงบ้าน พูดปดเจ้าพนักงาน ฉันมีความผิดหนึ่งกระทงแล้ว อ๋อ เอาอะไรล่ะ เดี๋ยวพี่หยิบให้ เออ <coughs> น้องชื่ออะไรนะครับ เป็นเพื่อนอิงเหรอ นายตำรวจผู้หวังดีพูดกับฉัน แต่ตาดันจับจ้องไปที่ใบหน้าสวยหลังพวงมาลัยคนขับ แหม พี่กอล์ฟไม่ออกหน้าออกตาเลยนะ อิงจะหยิบโทรศัพท์ค่ะพี่ก๊อฟ แต่ตอนนี้เจอแล้ว ลืมอยู่ในกระเป๋ากางเกงนี่เอง นึกว่าเอาไว้หลังรถ ฉันรีบสมอ้าง ทว่าการพูดจาขัดขวางการหลีสาวของเจ้าพนักงาน เหมือนฉันจะมีความผิดอีกหนึ่งกระทง ผู้ร้ายคดีไม่อุกฉกรรจ์สองกระทงเล็กๆอย่างฉัน ยังหยิบโทรศัพท์เครื่องใหญ่ปักเอฟ ขึ้นโชว์เจ้าพนักงานอีกหนึ่งกลุ่ม ทำเป็นเมินสายตาล้อเลียนได้ใจของอลิส เออ ก็ฉันห่วงน้อง ใครจะทำไม ฉันจ้องอลิสกลับอย่างท้าทาย ก่อนจะหันไปจ้อกับพี่ชายของไอ้กิฟต์ต่อ แล้วนี่พี่กอล์ฟจะไปไหนคะเนี่ย ถึงได้มาเจออิง ความหมายคือ ไม่ไปทำงานทำการหรือไงฮะ มาเกาะกระจกมองอลิสของฉันเนี่ย เอ้ย มองอลิสลูกลุงสันแววตาอ้อยอิ่งอยู่ได้ แต่ประชดขนาดนี้ มีหรือพี่กอล์ฟที่เพิ่งเจอสาวสวยน่ารักเหมือนเน็ตไอดอลในอินเทอร์เน็ตจะรู้ตัว เขาเหยียดตัวตรงแด่วทำท่าวันทยาหัตถ์แสดงความเคารพ ซึ่งไม่รู้จู่ๆจะตะเบะหาพระแสงอะไร ทำเอาฉันตกอกตกใจ นึกว่ามีเจ้านายใหญ่อยู่แถวนี้ ฉันมองซ้าย ฉันเหลียวขวา ก็ไม่เห็นใคร ถึงได้ถึงบางอ้อว่า พี่ก๊อฟเหมือนจะทำเท่ให้อลิสดูซะมากกว่า เพราะสายตาของเขายังมองน้องไม่ห่างเลย เออ พี่ชายคนดีของฉันตั้งแต่เด็ก ดีไม่ห่างเหินเลยจริงๆ พี่รับหน้าที่ให้มาลาดตระเวนครับน้องอิง อีกสองชั่วโมงจะมีขบวนเสด็จ เขาว่าพร้อมกับตะเบะอีกครั้งหนึ่ง อ่า ฉันเก็ตละ บอกเสด็จให้เสด็จไปทางอื่นบ้างก็ได้ เสด็จมาแถวนี้ทีไร รถติดยาวเป็นหางว่าวไปถึงดาวพลูโตทุกที คิดได้ก็คิดแค่ในใจนั่นแหละ คำบริพาทอีกสามล้านกว่าคำที่อัดอั้นไว้ภายใน พูดออกมาไม่ได้หรอก เดี๋ยวติดเชื้อในกระแสเลือดตาย ทั้งที่ยังสิง งั้น พี่ก๊อฟโชคดีนะพี่ อิงกลับบ้านไปหาแม่ก่อน เดี๋ยวรถเยอะ แม่จะบ่นยาวกว่าคิวรถซะอีก ครับผม เขาหยุดตะเบะ เปลี่ยนเป็นเก๊กเสียงหล่อ พูดกับฉัน แต่ตามองอลิสเหมือนเดิม ขับรถดีๆนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างพี่ช่วยเหลือ ก็บอกได้เลย จ้ะ ฉันโบกมือลาพอในร้อยห้อยกระบี่เรียบร้อย อลิสออกรถแทบจะทันที ฉันเห็นนะว่าน้องกลั้นขำซะไหล่สั่น ตลกเรื่องอะไรนะหรอ ก็คงไม่พ้นเรื่องที่ฉันหึงหวงจนออกนอกหน้าน่ะสิ อิงถึงกับถลึงตาใส่พี่เขาด้วยนะคะ อลิสเห็นเต็มๆ นี่ขนาดยังไม่ตบแต่งกันนะ อลิสคงต้องระวังตัวให้มากแล้ว เพราะว่าแฟนขี้หึง ใครเป็นแฟนน้องกัน เชอะ ยังไม่ขอพี่เป็นแฟนเลย เอ้ย พี่ยังไม่ได้ตกปากรับคำสักหน่อย ใครจะเป็นแฟนกับรุ่นน้องกัน เฮ้อ ก็แค่ สวย รวย ปากหวาน กระนั้น ฉันก็ไม่ได้เอ่ยปากปฏิเสธ หรือแก้ไขความคิดเองเออเองของน้องแต่อย่างใด ปล่อยให้อลิสได้ใจไปก่อนก็แล้วกัน รถยนต์คันแพงแล่นต่ออีกสักครู่สั้นๆ จอดลงตรงหน้าบ้านสองชั้นสุดซอย รั้วบ้านเปิดอาซาทิ้งไว้ ต้อนรับลูกสาวโดยฝีมือของคุณนายกุลยาเจ้าของบ้าน ลานด้านหน้ากว้างหลายเมตร ปกติจะเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูงครึ่งเข่า บัดนี้มันโล่งเตียนจนสุดทาง แม้แต่ใต้ต้นมะม่วงสี่ห้าต้นที่มุมซ้ายของบ้าน วัชพืชคลุมดินสีเขียวยังไม่มีโอกาสได้เติบโต เรียกว่า เฮี้ยน เหลือแต่รากก็ว่าได้ เพราะมันมองเห็นพื้นดินชัดเจน มีหญ้าเป็นตอบางๆ ฉันแอบยกนิ้วให้กับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ซึ่งอิงผนังครัวอย่างลับๆ รู้งี้พาแขกเข้าบ้านบ่อยๆ แม่จะได้ตัดหญ้าเองซะบ้าง สมัยก่อนคนทำงานแบกหามแล้วก็ทำความสะอาดลานบ้าน ก็คือหน้าที่ของฉันแต่เพียงผู้เดียว ตัดหญ้าทีต้องสวมหมวกกันน็อก ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวมิดชิด ทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่เทศบาล อยู่ประมาณเดือนละสี่ห้าวัน ไล่กวาดเอาทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง กว่าจะตัดเสร็จ ตากแดดจนตัด เอ่อ ตากแดดจนตัวดำ เหงื่อโซมกายไปหมด เป็นลูกที่ดีขนาดนี้ แม่ของฉันยังเดินออกมาจากบ้านพร้อมไม้บรรทัด เอาวัสดุสำหรับการวัด ทาบกับต้นหญ้า แล้วบอกฉันว่า ตัดสั้นเกินไปหนึ่งเซนติเมตร แกรู้ไหมว่าพอฝนตกดินก็จะเละ ฉันเดินไปนอนเปลใต้ต้นมะม่วงไม่ได้ อ้าว แล้วจะให้ตัดทำไมล่ะแม่ มันสูงเลยพื้นขึ้นมาจี๊ดเดียว ก็ชี้นิ้วสั่งให้ฉันไปตัดแล้ว ดูสิ พอตัวเองตัด สั้นเป็นแว็กขนบิกินี่เชียว แม่จ๋า อิงมาแล้ว ฉันดัดเสียงน่ารัก ตะโกนดังทันทีที่ลงจากรถ ทิ้งเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดหญ้าไว้เบื้องหลัง แน่ละ ใครจะกล้าฟื้นฝอยหรือล้อเลียนคุณนายกุลยากันละ่ะ เดี๋ยวโดนตะหลิวบิน มากันแล้วเหรอ โอ๊ยตายตายตาย เข้าบ้านมาก่อนลูก แดดแรง เดี๋ยวไม่สบาย น้ำเสียงอันคุ้นเคยดังออกมา พร้อมกับร่างขาวผ่องของมารดาบังเกิดเกล้า น้ำตาฉันแทบไหลพราก ไม่เจอแค่แป๊บเดียว แม่รู้จักห่วงใยลูกสาวคนงามคนนี้แล้ว คุณนายกุลยาเดินกุลีกุจอออกมารับไหว้ฉันกับน้องอลิส จากนั้นก็จับจูงมือเข้าไปในบ้าน ปากก็ชมเชยว่าคิดถึงนักหนา ไม่เจอกันนาน สวยขึ้นมากเลยนะลูก ดูสิ หน้าตาผิวพรรณเรียกได้ว่างาม ประกวดอะไรบ้างไหมเรา แม่ว่าหนูควรลงนางสาวไทยนะ ส่วนสูงก็เยอะ หน้าก็หวาน ต้องติดอันดับแน่ๆ แน่นอน แม่ไม่ได้พูดกับฉัน หรือเดินมาจับมือฉันเข้าบ้าน แต่เป็นน้องอลิสต่างหาก แม่หลงลืมไปแล้วว่ามีลูกสาวชื่ออีอิงคนนี้ งือ แม่ อะไร แม่เหวกลับมาเหมือนเป็นไบโพล่า คุยกับน้องจีบปากจีบคอ แต่พอหันมาหาฉัน กลับดุยิ่งกว่าแมว หอบของเข้าบ้านด้วย แล้วก็ไปหาน้ำหาท่าให้น้องกินนะ อาหารแม่ซื้อไว้แล้ว แกไปทำกับข้าวเย็นต้อนรับน้องด้วยละอิง ไฟโทสะในตาฉันลุกกระพือ ตะโกนใส่แม่เสียงดังฟังชัดว่า จ้ะแม่ ลากกระเป๋าสมบัติและของฝากลงจากรถเรียบร้อย ฉันหอบแฮกแฮกเข้าครัวหวังดื่มน้ำเย็นสักอึก รินใส่แก้วยังไม่ทันจะได้ยกขึ้นดื่ม แม่เดินมาถือน้ำเย็นฉ่ำแก้วของฉันไป พร้อมกับบอกว่า เอออิง แม่ลืมกรอกน้ำ แกกรอกน้ำใส่ตู้เย็นด้วยนะ ส่วนนี่ แม่จะเอาไปให้น้อง ไม่พูดเปล่า คุณนายกุลยาผู้แต่งตัวจะไปเพลย์สโตร์ที่ตลาด ยังยึดขวดน้ำในมือฉัน วางใส่ถาด เดินอาดอาดไปเอาอกเอาใจอลิสที่โซฟาหน้าทีวี หญิงสองคนสองวัย คุยกันถูกคอ แววมาว่ากำลังพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็การบำรุงผิว อดีตนางงามหลายเวทีถึงขนาดวิ่งไปยกเอาตลับครีมในตำนานหลายตัวออกมา รวมถึงตำรับขัดผิวให้ผ่อง รับปากอลิสเสร็จสรรพว่าสองสามวันที่อยู่ที่นี่ จะพาน้องขัดสีฉวีวรรณร่างกายให้ผุดผ่อง ลุงสันกลับมาจะต้องตกตะลึงในความงามที่เพิ่มขึ้นไปอีก แบบทบเท่า พันทวี เนี่ย แม่กุลอยากมีลูกสาวอย่างอลิสนี่แหละ อิงไม่ได้ใจเลย ขัดตั้งแต่เล็ก ไอ้ขาวอ่ะก็ขาวอยู่หรอก แต่ความสวยอ่ะยังไงก็ไม่สวยสักที เฮ้อ แม่ละท้อ เออ เป็นเครียดและเป็นท้อ กูนี่แหละ เป็นเครียดเลย โดนแม่บูลลี่เข้าแล้วหนึ่ง ยังดีที่อลิสไม่เข้าข้างแม่ในเรื่องนี้ น้องรีบตอบกลับมารดาของฉันว่า ตอนนี้อิงก็สวยมากแล้วค่ะ ไม่น่าละผิวดี จับแล้วนุ่มนิ่ม ฝีมือของแม่กุลดูแลนี่เอง อลิสละอิจฉาจังเลยค่ะ อยากเป็นลูก บ้านนี้อีกคน ฉันเงียหูฟัง ตกใจจนขวดน้ำแทบหล่น ไอการชมตอนแรกมันก็ได้อยู่หรอก แต่บอกว่านุ่มนิ่ม นี่มันชักยังไงแล้ว แล้วยังจะคำว่าลูก ที่เว้นวรรคยาวจนฉันแอบเติมคำว่า เขย ต่อให้โดยพลการไปแล้ว เห็นแม่กุลลูกอลิสคุยกันมาไม่หยุดหย่อน ฉันเอาน้ำไปเพิ่มให้อีกขวด แม่ส่งสายตาคาดโทษมา แม่รู้ได้ยังไงวะ ว่าฉันประชด ปะโท คนอุตส่าห์หวังดี กลัวเมามอยจนคอแห้ง ก็เลยเอาน้ำไปเพิ่มให้ แม่กลับคิดเป็นอื่นซะงั้น ฉันทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ พอลับหลังแม่ก็ฉีกยิ้มสะใจ ได้แดกดันมารดา ฉันเปิดตู้เย็นสองประตูกับตู้แช่เนื้อในครัว ตรวจเช็คว่าวันนี้จะทำอะไรเป็นอาหารบ้างในมื้อเย็น พอเห็นเนื้อสัตว์นานาชนิดและผักอัดจนเต็ม แทบจะเป็นงานพืชสวนโลกอยู่แล้ว ฉันหมดคำจะพูด เหมือนแม่ซื้อตู้เย็นมาทรมาน เพราะกว่าครึ่งเป็นสิ่งที่ฉันซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็อย่างว่าแม่ไม่เก่งงานบ้าน ส่วนเรื่องอาหารนั้นเป็นศูนย์ ได้ผัวเป็นตาเรือง นับเป็นบุญใหญ่ของคุณนายกุลยาจริงๆ ยอมรับว่าในตอนเด็กฉันเคยสงสัยว่าทำไมแม่เป็นแค่เพื่อนกับลุงสันผู้หล่อเหลา ตอนนี้ฉันหายสงสัยแล้ว เพราะนางเอกที่ทำอะไรไม่เป็น กับพระเอกที่เหมือนองคุลีมานนั้น อยู่ร่วมกันไม่ได้อย่างแน่นอน จำได้ว่าแม่เคยเล่าถึงครั้งยังสาว ตอนไปแคมปิ้งกับกลุ่มเพื่อนที่ริมแม่น้ำ ลุงสันจุดไฟกองใหญ่ ลามจนเกือบไหม้ป่าอนุรักษ์ ในขณะที่แม่ของฉัน รับอาสาเผาปลานิลตัวโต ค่ำนั้นทุกคนได้กินต้มมาม่า เพราะแม่ฌาปนกิจปลาจนไหม้เป็นผุยผง ไม่เหลือแม้แต่ก้าง ลุงสันเท้าสะเอวบ่นตั้งแต่ค่ำยันมืดของอีกวัน ฉันดึงถุงผักด้านหน้าออกมาสามถุง โกยที่เหลือในตู้เย็นลงถังขยะ แม่ฉันเป็นคนเข้าใจง่าย ซื้ออะไรมาใหม่ก็ยัดไปด้านหน้า อันไหนเก่าก็ถูกดันไปท้ายๆ ฉะนั้นสามอันล่าสุดคือผักใหม่ที่แม่เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าจากร้านของป้านี เมนูอาหารฉันเน้นในความหลากหลายเหมือนเดิม มีข้าวผัดสับปะรด หมูทอดกระเทียม ต้มยำทะเลน้ำข้น กับคะน้าน้ำมันหอยของโปรดเจ้าของบ้าน ฉันไม่ได้ซื้อของหวานเพิ่ม ใช้กล้วยไข่หลังบ้าน ปอกเปลือกทำกล้วยไข่เชื่อม เมนูไม่ยาก ผ่านไปเกือบสองชั่วโมง แม่พูดกับแขกจนเมื่อยปาก ก็เลยเดินเข้ามาตามอาหาร ฉันปั้นหน้ายิ้มรออยู่แล้ว ผายมือท่าดา ให้แม่ดูจานอาหารอย่างภาคภูมิใจ แม่ของฉันพยักหน้า ชื่นชมว่าดีหลายคำ แล้วบอกให้หาข้าวขึ้นโต๊ะได้เลย ระหว่างมื้ออาหาร เรากินไปคุยไปอย่างมีความสุข อลิสวางตัวได้ดี เข้ากับแม่ฉันเป็นปี่เป็นขลุ่ย กระทั่งถึงเมนูของหวาน เราทานคนละถ้วย ตอนนั้นเองที่แม่ทำให้ฉันกับอลิสพูดไปต่อไม่เป็น <coughs> ช่วงนี้ทำไมเป็นแสบๆคอวะอิง สงสัยไทรอยด์แม่ไม่ดีอีกแล้ว หืม ยาย ยายพูดต่อเนื่องมาเกือบสามชั่วโมงแล้ว จะไม่ให้เจ็บคอยังไงก่อน เฮ้อ หัวจะปวด ผู้ให้กำเนิดฉันชวนอลิสคุยเพื่อย่อยอาหารอีกสักหน่อย แล้วก็ปล่อยพวกเรากลับขึ้นห้อง ฉันลากกระเป๋ามาไว้ เก็บเข้าชั้นแล้วบางส่วน ไม่เว้นแม้แต่เสื้อผ้าของอลิสที่ถูกใส่ไม้แขวนไว้ในตู้เรียบร้อย มีผ้าเช็ดตัววางแยกไว้บนเตียง ให้อลิสไปอาบน้ำก่อน บนบ้านมีสามห้องนะ ห้องนอนพี่ ห้องพระ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ที่เป็นของแม่ ตอนนี้แม่ใช้เก็บบรรดาของสะสมที่ไม่อยากทิ้ง แล้วก็ย้ายตัวเองลงไปนอนข้างล่างแล้วล่ะ ตรงข้างๆทีวีอะ ห้องน้ำอลิสใช้ได้ตามสบายเลยนะ เดินออกไปอยู่ซ้ายมือสุดทางเดินจ้า อ่ะ นี่ เอาสบู่ก้อนใหม่ไป เดะ ฉันก้มหยิบนั่นจับนี่ ง่วนอยู่หน้าประตูเสื้อผ้า ไม่ทันได้เห็นว่า บัดนี้ อลิสอยู่ด้านหลังและกำลังทำอะไรอยู่ ครั้นหันไปจะยื่นอุปกรณ์อาบน้ำให้ อาการใบ้แดกกระทันหันก็เข้าครอบงำปากฉันทันที อิงนี่เป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำกับข้าวก็อร่อย ดูแลอลิสก็ดี ดีไปหมดเลย หลุดมืออลิสไปก็คงพลาดมหันต์ อืม เตียงอิงนุ่มจังเลยค่ะ เอ่อ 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 อลิส ฉันเสียงแผ่ว ตะกุกตะกัก ภาพตรงหน้าทำเอาต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ใหญ่มากๆ ใหญ่เท่าทะเล เท่ามหาสมุทร เท่าโลก เท่าอวกาศไปเลย อะ อลิส คะ คนงามวัยย่างสิบแปด พลิกตัวหันมานอนตะแคง เอียงคอเล็กน้อย ผมลู่ลง ปิดชุดชั้นในอันล่อแหลม อลิสถอดชุดที่สวมอยู่ออกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบได้ ตอนนี้เหลือเพียงปลาลูกไม้สีขาวและกางเกงในแสนบาง จนฉันเห็นทุกสัดส่วน ชัดเจนยิ่งกว่า ทรี ดี แม่งเอ๋ย ของดีทั้งนั้น ในใจฉันตบเข่าฉาดดังรัวๆ มาตรงนี้สิคะอิง คนแทบเปลือยเปล่าว่าแล้วตบเตียงปุปุ สองขาฉันก้าวไปหาอย่างไม่รู้ตัว มันทรยศเจ้าของร่างอย่างฉันซะแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยไปคิดบัญชีทีหลัง ตอนนี้ฉันสับเท้าไวยิ่งกว่านักวิ่งโอลิมปิก เดินปรูดไปจนติดปลายเตียง ดวงตายังจ้องอยู่ที่ร่างขาวนวลนั่น หวังจะได้ดอมดมสักที กระทั่งเหลือบเห็นกรอบรูปสีขาวมินิมอล วางอยู่ข้างร่างของน้อง ตีนทรยศของฉันถึงได้หยุดฉับ ชิบหาย ลืมเก็บกรอบรูปที่ถ่ายคู่กับน้องฝ้าย